นะครับ เราจะมาทำ เป็น เดวิลผู้ชาย ผู้ชายแบบกด skill skill ของผู้ชายที่มันกดเลขสองอะครับ แล้วผมจะทำให้ดูว่ามันยังไงครับ อันนี้คือ bug bug ของการด่านนี้นะครับ ถ้าใคร bug มาเป็นก็มา bug นี่คือวิธี bug นะครับ วิธีลงก็ลงง่ายๆครับ วิธีขึ้นก็ปาระเบิดให้ตรงกับไอ้นี่ครับ ก็โดดขึ้นแบบนี้ครับ สงสัยว่าจะไปไม่ได้แล้วนะครับ ติดค้างอีกแล้วครับ แล้วเรามาดูผีกันนะครับ เป็นผู้หญิงครับทำไม่ได้ครับ ผู้หญิงไม่ได้ต้องเป็นผู้ชายครับ เซ็งเลยครับ นี่ก็ได้ครับ ใช้เคจัมกับ skill รวมกันไปครับ ก็เป็นแบบนี้ครับ เห็นยังครับ ไปหลังก็ได้ไปหน้าก็ได้ครับ ก็คือกดแบบเกจัมมาครับแต่ต้องให้มันเข้ากับ skill ด้วย ขึ้นในนี่ขึ้นแบบไม่ต้องกดระเบิดนะครับ ได้สบายครับ ดูกันใหม่ครับกด skill เสร็จโดดใช้แบบเกจัม เนี่ยครับ ไม่ติดแล้วครับ มันเป็นผู้ชายครับจะทำให้ดูครับผู้ชาย ไม่ได้โปรนะครับแต่มันเป็น skill ผมคิดค้นขึ้นเองครับทำจากเกจัมครับ นี่ก็คือวิธีขึ้นตรงนี้ครับไปขึ้นไม่เป็นก็มาดูครับว่าขึ้นยังไง ไม่ได้ครับ มาดูกันนะครับว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย เป็นผู้หญิงอีกแล้วครับไม่ได้ เซ็งเลย ก็กดแบบเกจัมนะครับแต่ต้องไม่ให้มันเข้ากับ skill skill เลขสองนะครับพอกดเสร็จ พอมันจะระเบิดก็กระโดดแล้วก็กด control ค้างไว้แล้วก็กดเหมือนเกจัมนะครับใครทำเกจัมเป็นก็ทำไอ้นี่เป็น นั่นนะครับเดี๋ยวไปให้ดูนะครับ น้อยกดก่อน เสร็จแล้ว อยากเป็นผู้ชายอะครับแต่มันเป็นไม่ได้ต้องเข้าใจ มันก็จะยิงไม่โดนด้วยครับถ้าใช้ skill เนี่ยแต่ถ้าเดินเฉยๆมันจะยิงโดน เนี่ยเป็นผู้ชายแบบเนี้ยช่วงที่มันโดดนะครับจะทำเหมือนโปรเลยครับ แต่ไม่ได้โปรนะครับเป็น skill เนี่ยครับ เอาไหมครับ นั่นนั่นนั่นเดี๋ยวฟังทาง อ่าผมเป็นครับ ตัวนี้เกจำก็ได้ครับ จำธรรมดาครับ ตัวใหญ่ก็จะจำได้เหมือนกันครับ ก็วิ่งเร็วไปธรรมดาแล้วก็กดโดดเหมือนจำธรรมดาครับ มาดูกันนะครับเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายครับ เป็นผู้ชายครับตานี้ จะได้ดูกันแล้วครับว่าทำยังไงครับ ดูกันนะครับทุกคน นี่ครับ เห็นไหมครับเมื่อกี้ เป็นเหมือนโปรไหมครับ มันติดครับมันช่วงช่วงยาวๆครับ นี่ครับ ดูเลยครับ เห็นยังครับ เหมือนโปรไหมครับ แต่ไม่ได้โปรนะครับเป็น skill skill บวกกับเกจัมครับ อุ้ยโดดเลย เห็นยังครับเมื่อกี้ นั่นนะคือ skill ครับไม่ใช่โปร มาดูกันใหม่นะครับ ไม่มีใครยิงทันหรอกครับเพราะมันเป็น skill ของผู้ชายเขาโดดกัน มาดูนะครับ ถ้าเหมือนเกจัมมาครับ มันก็จะได้ นะครับ ถ้าติดก็ติดไม่ได้ครับถ้าติด ขอฆ่าคนแป๊บนึงครับ ได้เพื่อนครับ เนี่ยครับ เห็นยังครับ มันเป็นคล้ายๆโปรอะครับ มาดูกันใหม่นะครับ ผู้ชายครับมาดูกันนะครับ ดูกันให้ดีๆนะครับ ติดครับติดเอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยโดดเลยครับ มันจะโดดไม่ค่อยได้ตรงนี้มันจะเลยไอ้นั่นนะกำแพงนะครับ ไปแล้วครับตัวหนึ่ง กระโดดขึ้นมา ก็โดดขึ้นไปครับ ระวังนะครับถ้าขึ้นไปแบบนี้มันจะติดข้างบนนะครับ เนี่ยครับแบบนี้ครับ กรุณาอย่าโดดขึ้นไปแบบแรงๆต้องกดตัวเดินหรือว่าตัวอะไรก็ได้ครับ มาดูกันอีกทีนะครับ ไม่ใช่โปรนะครับ เป็น skill ไม่หาว่าโปรอีกไม่ได้โปร ว่าเป็น skill จริงๆ จริงๆแล้วคนครับทำเป็นนะผมทำเป็น ไม่ติดแล้ว ดูไหมครับ ได้ประมาณ สามสี่ ครั้งนะครับเพราะสนามมันเล็ก ถ้าสนามสไนอ่ะได้หลายรอบนี่มันสนามเล็กเกินมีรถขวางด้วย เลยทำไม่ได้ เนี่ยครับดูครับดูกันให้ดีๆ skill นะครับ skill ก็คือกดแบบเกจัมนะครับผู้ที่ทำเป็นมันก็จะทำเป็นนะครับ ก็เหมือนกับถือมีดนะครับถือมีดแล้วก็โดดเกจัมอ่ะ แต่นี่มันไม่มีมีดมันมีแต่ตัวเปล่าๆเพราะมันเป็นผีไงครับ เลยครับก็ตายครับ หวังว่าทุกท่านจะทำเป็นนะครับพอแล้วครับจบ